ขยะขยะ ไม่จะเผาเล็กส่งเว้ยมันแม่นถึงเด็ก
นั่นมาแล้ว
เสียงเริ่มนัวแล้ว
ทุนกับพ่อ รั่วแล้วตาเต่าล้างจานมั่วเลย
เออ
ของแสบอีสาน
ของใส่สารแดงใจวายบ้านเฮาพุ่นนะ จวดจวดจวด
เขาอ่านแต่เขาให้ว่าไอ้นี่น่ะ
เอาว่าไหนล่ะ
จุจุจุ
เอายื่นมาด้วย
อืมฮะ
เฮ้ยป้า
เอายื่นในเรื่องเคยล่างมาใหม่
คำใหญ่ๆเต็มโพงแก้มมันบ่โอ้ยบ่ได้
เนี่ยเขาจมแล้วเขาจมอยู่เจ้าไม่มาที่เนาะ
นั่นอีกแล้ว
เอาเลยเอาเลย
บานบางไงกำลังเต้นแล้วสิ
เขาว่าเจ้า
เจ้าย่างขยงขยงขยงสั่นมันว่าแต่สิเฮ็ดมันนู่นน่ะ
ว่ายางโต
เขาว่าเจ้าอยู่เตะมัน
มันชัดตู้แห้งเลย
ล้างครัวล้างครัว
บ่
บ้านเฮาพี่น้องพุ่นน่ะ
นี่บักดามี
แต่แกเงายางมันก็เตะแล้วก็ครบคือเก่า
มันเคยคบเล่าลุงใช่ไหม
อืม ตอนตอนจุจุจุ บ้านเฮาพี่น้องพุ่นน่ะ
งัวเฮามันกำลังเบง เขาก็เลยเผามาเนาะห่อเขา
เริ่มขมแล้วบัด
ห่อเขาไปกินหน้าแล้วเนาะเขาบ่ได้เอาตาหมาไปเขาไปแต่ดึกๆเขาไปแต่ตีหา
เอาละบ่หัวเจ้า
ฮะ วันไหนก็หุงไปแต่บอกเขาไปหุงนะหุงหมอเดียวอ๋อเขามีแล้ว
เอาละบ่หัว
อันนี้เขาอยู่บ่แล้วเขาโตแล้วนี่